ไม่ได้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 ฮะไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวกูก็ตัดก็ตัดลูกเดียวสัตว์เดี๋ยวกูแต่ขอมาตั้งแต่ลูกตาใส่เดี๋ยวกูแต่คอมาแต่ลูกเดียวสัตว์เดี๋ยวกูตามาตั้งแต่กูตาเหี้ยกูตากูแต่กูแต่สัตว์กูตามันกูประกาศจะมาทุกกูจะมาแต่กูแต่กูแต่ลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่ลูกเดียวมาเตียวฮะไอ้เด็กเหี้ยลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่กูตามาเตียวกูแต่กูตาลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่ลูกตาลูกเดียวสัตว์กูตาลูกเดียวสัตว์กูตาลูกแค่เอากูตาไอ้เด็กกูตากูตาลูกเดียวสัตว์กูตาลูกเดียวสัตว์กูตาลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่กูตาลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่กูตามาเตะขวดสัตว์กูตาเหี้ยไอ้เด็กลูกเดียวสัตว์กูตาเด็กกูแต่ลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่กูตามาเตะขวดสัตว์กูตาลูกเดียวสัตว์กูตามาตั้งแต่กูตาลูกสัตว์กูตามากูตาตายกูตา
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์แล้วไม่คุยใส่ยี่ลูกหนีมาด่าคนมึงใส่เป็นคนมึงใส่เป็นคนมึงเยี่ยต่อเอามาด่าคนมึงเยี่ยใส่เยี่ยต่อเลยก็จะเยี่ยต่อเยี่ยต่อก็เยี่ยต่อเดี๋ยวคนมึงใส่เยี่ยต่อเดี๋ยวมาด่าคนมึงเยี่ยมาด่ายี่เบิ้มเยี่ยต่อวายแม่ก็จมน้ำเยี่ยต่อมาด่าคนมึงใส่ไม่เยี่ยก็ต่อยี่เป็นเยี่ยมึงใส่เยี่ยคนมึงใส่คนมึงใส่สัตว์เดี๋ยวก็ต้องใส่เยี่ยต่อมาด่าคนมึงใส่คนมึงใส่เยี่ยเดี๋ยวก็เตะตังเราตาเรามีสองคนสองเยี่ยต่อยี่มาด่าคนมึงเยี่ยก็ด่าเดี๋ยวเยี่ยก็ด่าเอาไปด่าพอด่าเบิ้มเยี่ยต่อยี่มาด่ายี่มาด่าคนมึงใส่เป็นคนมึงเยี่ยต่อเดี๋ยวด่าก็ตาเป็นคำน้ำเยี่ยต่อยี่มึงเยี่ยคนใส่เยี่ยก็ต่อเยี่ยเป็นคนมึงใส่มาด่าคนมึงเยี่ยมึงใส่ไปด่ามึงเยี่ยต่อมึงเยี่ยพ่อมึงหลายสัตว์มึงเยี่ยแต่คุย แล้วไม่คุยสัตว์แล้วไม่คุยแล้วก็เดี๋ยวเราคุยไปเยี่ยก็ต่อเยี่ยแล้วก็เหลือเขาเสียไม่ได้คนไปเยี่ยต่อไปก็ต่อเหลือไปเหลือก็ต่อเอาไปเยี่ยแล้วก็ต่อไม่ได้คนไปได้ยี่เบี้ยมันเยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ได้คนไปใส่อะไอ้เดี๋ยวคนทำซองเตะสองนะมีเยี่ยก็ต่อไปเยี่ยแล้วก็เหลือเขาเสียก็จะไม่ได้เยี่ยเขาจะคนไปใส่ไม่ได้คนไปไม่ได้เยี่ยแล้วไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้หรอกมึงไปเยี่ยก็จะเล่นเรื่องมวยไม่ได้เลยไม่เหมือนไปเยี่ยก็ต่อเยี่ยเป็นคนไปใส่เป็นคนไปใส่เยี่ยก็ต่อเยี่ยนี้ก็ต่อเยี่ยไม่ได้คนเยี่ยไม่ได้ยี่เบี้ยนี้ก็ต่อเยี่ยไม่ได้เขาเสียเขาจะไม่แต่ก็เสียเยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ได้คนไปใส่เดี๋ยวคนเยี่ยก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเยี่ยก็ต่อแล้วเขาเป็นคนไปใส่มันดูด่าสู้กูไม่เต้นไม่เต้นเดียวเยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ได้คนไปใส่เยี่ยคนไปใส่เยี่ยก็ต่อแต่ตามไปเยี่ยต่อเยี่ยไม่ได้คนไปเยี่ยเยี่ยมึงใส่เยี่ยไม่ยังกาเลยไม่เยี่ยต่อเยี่ยไม่ได้คนไปใส่เยี่ยไม่ก็จมน้ำเยี่ยต่อไม่ได้คนไปคุยไปใส่เยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ได้คนไปเยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ใช่ลิ้นเยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ได้คน คนไปใส่นี่คนไปเยี่ยลูกหนีเขาจะเยี่ยไม่ได้คนไปเยี่ยมึงก็ใส่ก็ต้องแต่ก็เสียเยี่ยก็ตอบเลยชงคนไปก็ใส่เยี่ยก็ตอบเยี่ยเด็กเยี่ยเอ๋ยนะไม่อยากได้มันเสนอเสนอไม่เยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ได้คนไปใส่คนไปใส่ไม่ได้เยี่ยไม่ไปคุยเยี่ยกันเลยไม่ได้คนไปก็ใส่เยี่ยมึง
มาเดี๋ยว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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวสามีก็ตามด่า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 คนไม่ยาวด่าด่าด่ายี่ด่ายี่ก็ตยี่ก็ตกแกแต่ยี่ตาเลยปลอดแม่งก็ตายด่าคนนี้เรายี่รู้ชูแม่สี่หมดก็ต่าด่าก็ต่อยี่บ้ายี่บ้าด่าคนแต่ยี่ด่าเราเดี๋ยวด่าได้ก็ต่อยี่แม่เมื่อยี่ด่ามือขี้ก็ต่อว่าเดี๋ยวด่าได้ต่อแม่เมื่อตายด่าคนด่าได้ก็ต่อยี่ด่าด่าคนก็ต่อยี่บ้าด่าคนแต่ยี่ด่าเราด่าได้ก็ต่อยี่หน้าตายี่เราไม่ยี่ก็ตกแกแต่ด่าคนด่ายี่เราเรื่องของหัวไฟหัวเบ่งใช่ปะก็ต่อด่าคนไปยี่แม่ก็แต่แม่แบงแล้วไปเล่นฟันหัวแม่มือก็ต่อคนเลยพี่แก๊งที่เตะด้วยต่อได้ปะก็ต่อว่า
กูขอถามก่อนมึงแก้ไมค์จมก่อนได้ปะไอ้เหี้ยจน
แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้
ก็ไมค์กากไงเออมันก็รู้ตัวนี่ว่าก็ไมค์มึงกากไงไอ้ควยก็แก้ไม่ได้ก็ไมค์มึงกากไง
ไม่ก็ถามที่ไรก็ถามไม่ได้มึงฟรีมาแล้วก็ถามไม่ได้
ไอ้ควยเหี้ยด่าพ่อด่าแม่มึงอะด่าอย่างงี้นะไอ้สัตว์ไอ้ควยไม่แอนดรอยไม่แอนดรอยจะด่ากูกระจอกไอ้ควยไม่แอนดรอยดับสองรอบจะด่ากูพ่อมึงอะไอ้ควยไม่แอนดรอยดับสองรอบจะด่ากูมึงต่อฮะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เข้าใจปะ ฮัลโหล พูดดิ กูบอกว่า
ยี่บ้ายี่เบยยี่เบยยี่บ้านั่งบุงนั่งบุญยี่เล่นมึงจะฟังกูนะคะ ด่ากระดาษไม่สู้ควาย เยี่ยกระโดดละมามาบ้าก็บอกไปที่มีกระต่อได้ปะ เยี่ยกระต่อควายสายนังมีกระต่อนั่งเล่นมีควายนั่งสายนั่งยิงมึงเล่นมีควายนั่งปิดมาคอได้กระต่อนั่งปิดมานะครับ ฟังกูนะคะ ด่ากระดาษไม่สู้ มึงควายปิดมาหาคนพ่อคนแม่มึง เยี่ยกระโหลกกะลามาม่ามาก่อนยี่บ้า ปิดมาหาพ่อมึงเขาเยี่ยไม่คงไม่ขึ้นเป็นเยี่ยบอกเยี่ยหาพ่อมึงควายกระต่อ ฟังกูนะ กูได้ทีฟรีนะ กูด่ากับมึงเยี่ยกระจอกก้องควาย ฟังกูนะครับ กูแรปไม่บงไม่บากูด่าได้หมดนะครับ ไอ้เหี้ย นี่นะครับ ฟังกูนะครับ